สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเช้าๆนะคะ มานี่เร็วหันหน้ามานี่เร็ว สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับเรานะคะสองสาวอีกเช่นเคยนะคะ ฟังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ คุณแม่ก็ปล่อยน้องนาตยาเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็ปล่อยได้แค่เชือกเดียวนะคะ ถ้าปล่อยสองเชือกเดี๋ยวจะเป็นปู จับปูใส่กระด้งนะคะ <laughs> ก็ปล่อยนาตยาเดินก่อนนะคะ มาถอยมา เดินจะไปเอาหญ้านะคะ เร็วๆอุ้ยอุ้ยเอายางรถดีกว่า เอาสิ เอาสิ เอายางรถเลย เอาไปสิ ดื้อดื้อเอายางรถเลย เอาให้หมดเลยยางรถอ่ะ <laughs> ต้องมีการหลอกลวงนะคะ ไม่งั้นดื้อไปเอาหญ้าเลย มาเร็วๆเอายางรถก่อนโอ้เอาให้หมดเลยนะนี่เอาให้หมดเลยมาไม่มานี่ ยังไม่ได้ผูกขาให้นะคะ ก็ปล่อยให้น้องนาตยาเดินได้สักพักแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ ในรอบบริเวณข้างๆบ้านนะคะ ปล่อยไปไกลไม่ได้ พาไปไกลไม่ได้ เดี๋ยวบอกไว้ฟังนะคะ <laughs> เร็วๆจะเอาไหมนี่ เอายางรถไหมนี่ เอาจะไปเอาหญ้าหรือไปเอายางรถเอาไม่เอาก่อนนะนี่ เอากลัวคุณแม่เอายางรถ คุณพ่อก็เตรียมตัวไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ ไหน เยอะจังเลย เยอะจังเลย ไปนะ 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 ไปไม่เอาให้หมดเลยนะ ไปสิ เอาสิ เอาสิ ไม่เอาให้หมดเลย เอาลูๆแกล้งนาตยานะคะ ไปเลย ไปเลย แม่จะเอาให้หมดเลยยางรถอ่ะ ดูนะคะเขาจะไปไหม ไปเลย เอาดิเอายางรถเลยเอาเลยเลยเลยนี่เอาดิ เอาดิ กลัวคุณแม่ยางรถ สรุปไปไม่ไป ความสุขเล็กๆนะคะ เช้าๆนะคะ ก่อนรับประทานอาหารพาเดินยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อๆแม่ๆด้วยนะคะ เมื่อวานก็ ลุ้นไปอีกนิดนึงนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นาตยาบอกว่าถามว่าแม่ถูกไหมนาตยาก็ไม่นาตยานิ่งนะคะ <laughs> กลัวคุณแม่เอายางรถจะไปเอาต้นหญ้าก็กลัวนะคะ กลัวคุณแม่เอายางรถนะคะ ไม่ได้ผูกโซ่นะคะ ไม่ได้ผูกโซ่ไว้ ปล่อยให้เขาเดินคลายเครียดนะคะ เอาเลย กลัว มองคุณแม่เอายางรถเล็กนะคะ เอายางรถเล็กให้แม่วาสนาเล่นดีกว่า คุณพ่อจะไปทำงานแล้วเหรอ ไม่ต้องผูกหรอกเดี๋ยวแม่ผูกเอง
สวัสดีครับ
คุณพ่อก็จะไปทำงานแล้วนะคะ <laughs> จ้า อ่ะแม่วาสนาเอาไหมนี่ หรือน้องนาตยาจะมาเอาห่วง พ่อย้อนใส่หัวให้หน่อยนาตยาจะมาเอาไหม หรือนาตยาจะมาเย้ คุณยายได้ยางรถแล้ว เย้นาตยาไม่มียางรถ <laughs> มาเอาไหมล่ะ เอาไหมของใคร ยางรถใครมาเอาเร็ว มาเอาเร็วกลัวไม่มีใครเอาตรงนั้นหรอกมา <laughs> มาเอาอุ้ยอุ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ยยายทำหล่นยายทำหล่นโอ้ โอ้ยายเอาแล้วดูนะคะดูนะคะนาตยาค่อยๆย่องมานะคะพ่อแม่แม่จ๋า โอ้ เดินอะไรแบบนั้นน่ะโอ้ กลัวคุณยายเล่นนะคะนาตยากลัวคุณยายเล่นของเขานะ <laughs> นาตยาห่วงมากนะคะห่วงยางรถตัวเองเวลาคุณแม่วาสนาหยิบไปอย่างเงี้ยนาตยาก็จะดึงแย่ง <laughs> ความสุขเล็กๆนะคะผ่อนคลายให้นาตยาของเรานะคะ ได้เดินออกกำลังกายช่วงเช้าก่อนนะคะเพราะว่า ถ้าเราเช้ามาเราย้ายเขามาผูกตรงนี้เลยมันก็ เส้นอาจจะตึงได้เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินนะคะก็พาเขาเดินผ่อนคลายก่อนนะคะ พาเล่นพาผ่อนคลายแก้เหงาก่อนนะคะ ส่วนคุณแม่ของเราก็รอกินอย่างเดียวเลย น้องกวาง น้องกวางโยนต้นสับปะรดให้พี่นาตยาหน่อยเร็ว ครับ พี่กวางไม่สบายอีกแล้วเหรอลูก อ๋อ แล้วใครไปส่งหนูอ่ะ พี่กิ๊กเหรอนาตยาไหนมาสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว นาตยา นาตยาจ๋า งอนคุณแม่แล้วนะคะหันหลังให้ไปสิเอาแม่เจ้ายางรถอ่ะ ไปเลยอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ <laughs> ใจก็อยากไปเอาหญ้าอีกใจก็ห่วงกลัวคุณแม่ไปแย่งยางรถนะคะ <laughs> ไปเลยไปเลยคุณแม่จะเอายางรถอ่ะ ไปเลยเอา จะกล้าไปไหมคะเดี๋ยวคุณแม่จะแกล้งอีกรอบนะคะ ก็หยิบมาสิหยิบตัวนั้นมา หยิบมาเร็ว <laughs> น้องก้อยเจ๋งคะไปเอาต้นสับปะรดให้ยายหน่อยลูกต้นหนึ่งเร็ว ก็ขอขอบคุณคุณนุ้ยนะคะ จิตอาสานะคะ เมื่อวานก็ได้เข็นต้นสับปะรดมาให้นะคะ <laughs> ก็ไม่มากแต่ก็มากด้วยน้ำใจนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ จิตอาสาของชาวช้างนะคะ เมื่อวานก็พอดีนาตยาสับปะรดหมดนะคะ คุณนุ้ยก็ได้ขนมาให้นะคะ กระบะหนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มากด้วยน้ำใจนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ หันหน้ามาก่อนลูกมา มาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆมา มาเอาไหมนี่ เอาไหมนี่ มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว มาหันหน้ามา เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ เช้าๆนะคะ อากาศก็ร่มรื่นนะคะ กับสองสาวของเรานะคะ เอามาให้ยายลูก มาให้ยาย หนู เอามาให้ยาย ลูกชายก็แต่งตัวกำลังจะไปโรงเรียนแล้ว ไปเจ๋ง สวัสดีครับ <laughs> คุณพ่อก็ไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องกวางนะคะ น้องกวางหยุดนะคะ ไม่มีเรียนวันอังคารนะคะ แม่ก็จะอยู่กับน้องกวางนะคะ แล้วก็สองสาวของเรานะคะ น้องนาตยา น้องนาตยาแสนสวย กลัวคุณแม่เอาห่วงนะคะ รักมากดู หนีบจนบี้เลย มานี่มา มานี่มา นาตยายังไม่สวัสดีค่ะเลย เอาไปสิ เอาแม่จะเอายางรถให้หมดเลย เอาแม่จะเอาเก็บไปทิ้งให้หมดเลย ไป เอายางรถให้หมดเลย เอาสิ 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 ไปเลย <laughs> ไปเลย ดื้อแม่จะเอายางรถให้หมดเลย ถ้าหนูไปคุณแม่ไม่ได้ผูกโซ่นะคะ ก็ใจก็จะย่องย่องไปนะคะ <laughs> แต่เอาเลย เอาเลย ไปแม่จะขนไปให้หมดให้ยายหมดเลยอะ เอาขนไปให้ยายหมดเลยอะยายอะยายอะคุณแม่อะกลัวกลัว <laughs> อะคุณแม่อะนี่จะเอาห่วงมายางมาให้คุณแม่นะคะ เอาเลยอะคุณแม่อะคุณแม่เล่นเลยนาตยาไม่เล่นแล้วคุณแม่ ดูนะคะ ห่วงตัวเองนะคะ <laughs> หนูเขาจะมาเอายางรถเขาคืนนะคะ <laughs> ความสุขเล็กๆนะคะ กับครอบครัวของเรานะคะ ชาวช้างน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ สุขเล็กๆที่เห็นเขามีความสุขในการเล่นในการกินนะคะ เดี๋ยวสักพักคุณแม่ก็จะผูกโซ่เขาไว้แล้วก็เอาอาหารให้เขาทานนะคะ ก็จะย้ายคุณแม่วาสนามาไว้ตรงนี้ด้วย ให้เขาเดินเล่นผ่อนคลาย เขาได้เล่นก่อนนะคะ ไปไหน เอาไปไหน เอาไป เดี๋ยวค่ะ <laughs> โอ้ยห่วงมากห่วงมากหนูนับจำนวนเหรอ นับจำนวนมันครบไหม มันครบไหมดูมันครบไหม มีกี่ห่วงแล้วเนี่ย มีกี่ห่วงแล้ว3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 16ห่วงแล้วเหรอ <laughs> ไหนแม่ไม่แกล้งแล้วเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ไหนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ให้พ่อๆแม่ๆได้รับชมนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ก็เดินปล่อยให้เขาออกจากโซ่นะคะ ผ่อนคลายเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาอาหารให้สองสาวของเราทานก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นาตยา นาตยาหันหน้ามาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่หน่อยลูก มาแม่ไม่แกล้งแล้วเร็ว มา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 สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่เร็ว สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ค่ะ สวัสดีนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ